สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปทำเล็บกัน เพราะว่า นี่มามาพูดต่อเพราะว่าเล็บของเราอ่ะมันแบบออกมาเยอะแล้วอะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเล็บใหม่กัน ตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงธนบุรีแล้ว ร้านมันอยู่แถวๆเสนาเฟสอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปก่อน ตอนนี้เราแวะมากินขนมปังที่ร้าน นอนมคาเฟ่อยู่แถวๆกรุงธนบุรี นี่ มัดเมโล่ จะมาหั่น นี่นี่นี่มาดูนี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หมดภายในไม่ถึง ยี่สิบวิ อืม ทุกคนเราทำเล็บเสร็จแล้ว น่ารักไหม นี่เป็นแบบว่าธรรมชาติ น่ารักกรุบ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะทุกคน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะ บ๊ายบาย